พูดถึงความประสบความสำเร็จการทัวร์คอนเสิร์ตของลำไยเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ไปทัวร์เก้าวันเก้าประเทศมีบกพร่องอยู่นิดนึงครับคือน้องที่เป็นมือกีตาร์โหลดเครื่องตกเครื่องคนเดียวแต่ก็ต้องเสียสละเป็นเพื่อนอีกสองคนกับคนที่พาไปก็เลยล่าช้าอยู่ประมาณสามชั่วโมงเพราะว่าก็เสมือนหนึ่งว่าเราตกเครื่องที่อุดรแล้วต้องมาขึ้นที่อุบลหรือที่ขอนแก่นอย่างเงี้ยก็ต้องหาไฟตามมาก็ราบรื่นครับมาผิดพลาดอยู่นิดนึงแต่ก็ถือว่าในภาพรวมเก้าประเทศสมบูรณ์อยู่แปดประเทศแล้วก็ เอฟ ซี เยอะมาก สองพันห้าถึงสองพันคนทุกที่เลยก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตลูกทุ่งที่ไปยุโรปมีคนอยู่เยอะที่สุด
อืม
เป็นไงบ้างคะมันก็เกิดดราม่านิดนึงกับเรื่องที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการที่ต้อง
ครับ ก็ต่อไปก็คงจะไม่รัวแบบเก้าวันเก้าประเทศแล้วคงจะมีศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วพักจันทร์อังคารพุธพฤหัสแล้วก็รัวอีกทีนึงก็เป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เพราะว่าคือมันเป็นการทัวร์ ระหว่างประเทศติดต่อกันเกินไปเราก็คือเราคิวเรามาน้อย คิวที่เราไปน่ะมันโดนบีบด้วยคิวที่อยู่ประเทศไทยที่รีบต้องรีบกลับมาเรามีแค่เก้าวันแล้วก็เดินทางไปหนึ่งวันเดินทางกลับหนึ่งวันก็เลยเหมือนกับว่าผู้จัดก็อยากจะได้คิวมากซึ่งเราไปแล้วมันไม่ใช่กระหายหรือว่าโลภอะไรมากนะครับเราสงสารน้องแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับเราอยากจะไปให้ให้แฟนเพลง เอฟ ซี ที่แต่ละประเทศได้ได้ได้รับรู้ความสุขนะครับจากน้องไปโชว์ให้เนี่ยมันไม่ได้ไปง่ายๆนะครับก็เลยอาจจะล้นหลายนิดนึง
อย่างตอนย้อนกลับไปที่ก่อนที่จะดีลมาว่าเป็นเก้าประเทศนี่คือมันต้องจัดคิวหรือเลือกยังไงว่าจะต้องเอาประเทศนี้เอาตรงนี้หรือว่าอะไรยังไง
ครับตอนนั้นคือมีผู้จัดโทรเข้ามาเยอะมากมาถึงประเทศไทยเลยครับมาจองคิวก็ เสนอราคากันมาเยอะพอสมควรจนเราตัดสินใจว่าจะไปกับกลุ่มนี้ก็เลยเขาบอกว่าได้เก้าประเทศไม่ต้องเว้นวัน จันทร์อังคารพุธพฤหัสเล่นทุกวันเลยก็เลยเหมือนกับว่าเรากำลังเราไหวอ่ะเราเราเราเชื่อว่าน้องอ่ะมีกำลังที่จะเล่นได้แต่เรา
การเดินทาง
ลืมคิดพลาดผิดพลาดไปนิดนึงในเรื่องการต่อเครื่องเพราะว่าเล่นที่ประเทศไทยตีสี่ ประเทศเขาสี่ทุ่มอะไรเงี้ยแล้วพอเล่นเสร็จก็ต้องถ่ายรูปกับ เอฟ ซี แฟนเพลงนั่งทานข้าวเสร็จไปเข้าที่พักแล้วก็ต้องตื่นมาเหมือนกับต้องขึ้นเครื่องที่ดอนเมืองเราตอนเจ็ดโมงเช้าเพื่อที่ไปอีกประเทศหนึ่งซึ่งการโหลดกระเป๋าระหว่างประเทศนี่มันจะใช้เวลาเยอะกว่าพอสมควรไม่เหมือนกับอยู่ดอนเมืองไปเชียงใหม่อันนี้เหมือนกับไปสุวรรณภูมิไปยุโรปเลยมันใช้เวลาทีละสองหรือสามชั่วโมงอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดที่เราต้องนำมาแก้ไขครับ
แฟนเพลงก็มองว่าอาจารย์แบบ รับงานแน่นติดกันเกินไปหรือเปล่า
คือทำเออมันเหนื่อยเกินไปไหม
อ่าใช่ครับก็คือเราก็เห็นปัญหาครั้งนี้แหละครับก็คิดว่าต่อไปเราก็จะต้อง save เรื่องการเดินทางของน้องด้วยเพราะว่าเราจะกระหายงานมากเกินไปก็คงจะไม่ถูกต้องแต่ว่าในเมื่อไปแล้วแต่ละคนก็บอกมันไม่มีคิวถ้าไม่ได้คิวรอบนี้ก็จนปกติถ้าไปต่างประเทศนี่เขาก็จะจัดได้แค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่ทุกคนแต่ละประเทศก็พร้อมที่จะ ขอให้ไปได้ลำคิวลำไยวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสก็พร้อมที่จะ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 เอาคิวนี้ถ้างั้นก็รอปีหกเก้าหรือหกแปดซึ่งมันก็จะเนิ่นช้าต่อกระแสของความดังของอะไรประมาณนี้ซึ่งเราเข้าใจครับแล้วก็ น้อมรับครับต่อไปเราคงจะ วิเคราะห์พิจารณามากขึ้นกว่านี้ครับไปทีละศุกร์เสาร์อาทิตย์เว้นเที่ยวซื้อของช้อปปิ้งจันทร์อังคารพุธพฤหัสพักศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เที่ยวต่อทำงานต่อเลย
อ่าอ่าอ่า จริงๆลำไยเขาเสียดายไหมครับด้วยว่าเขาไม่ได้เที่ยวเพราะว่าไปแต่ละประเทศมันค่อนข้างจะสูง
ใช่ใช่ลำไยเนี่ยที่จริงต้องหยุดเพื่อให้น้องเที่ยวด้วยครับแต่พอพอมีวันหยุดพรีเซนเตอร์ ก็ไปขอไปถ่ายแทรกคิวเขาก็ เหมือนกับว่ามีความตั้งใจที่จะไปสร้างแบรนด์ให้มันติดในกระแสที่น้องไปที่ปารีสด้วยก็จังหวะที่น้องจะต้องเที่ยวก็มีแบรนด์ที่พร้อมที่จะไปถ่ายโฆษณาที่ หอไอเฟลด้วยก็เลยไม่ได้พักอีกก็เลยก็เราตั้งใจว่าวัน
ต้องทำงานตลอดเวลา
วันนั้นเราจะพักแต่พอมีคิวมาเขาจะบินไปก็ต้องยอมให้เขาเพราะว่ามาไทยก็ไม่มีคิวให้น้องได้ถ่ายพรีเซนเตอร์มันก็ยากเหมือนกันก็เลยเขากล้าที่จะบินไปถ่ายที่นั่นเราก็อยากได้โปรไฟล์ใหญ่ด้วย
อ่าอย่างพอกลับมาแล้วได้คุยกันยังไงบ้างว่าครั้งต่อไปมันต้องวางแผนไงหรือน้องเขามีความคิดเห็นยังไงบ้าง
ก็ ถึงกับอิดโรยเลยครับคือน้องก็พออาจารย์เห็นก็ถือว่าน้องเหนื่อยมากทุกคนขอบตาดำหมดเลยคือนอนวันละสองสามชั่วโมงนอนบนรถไฟต่อไปเราอาจจะไม่ต้องบินระหว่างประเทศก็ได้ครับคือบางประเทศสามารถที่จะมารถไฟสี่ชั่วโมงก็ข้ามแดนได้แล้วก็ก็เหมือนเหมือนกับเหมือนกับไทยเวียงจันทร์ที่ไป
อืม
รถไฟฟ้าความเร็วสูงอะไรเงี้ยได้ก็
อืม
บางทีไม่ต้องไปรอแต่ขึ้นเครื่องอย่างเดียวก็ได้ครับสี่ชั่วโมงก็ข้ามมาได้ก็ก็จะไหลไปได้ก็ได้แต่
อย่างอัลบั้มปีหน้าคิวแผนต่างประเทศก็มีรอแล้วใช่ไหม
ปีหน้ามิถุนาวันที่สิบเราไปที่บราซิลครับ ไปบราซิล
กี่กี่วันครับ กี่วันครับ
สิบวันครับแต่ว่าเล่นอยู่เล่นอยู่สามวันครับเล่นอยู่สามคอนเสิร์ตเพราะว่ามันนั่งเครื่องไปสามสิบชั่วโมงเรา
ประเทศเดียวเลย
อ๋อ
เราอยู่ในช่วงเวลาวันที่สิบมิถุนาหกแปดถึงวันที่ยี่สิบนะครับก็จะมีสามคอนเสิร์ต
อย่างหลายคนมองว่าค่าตัวที่ไปเล่นที่นู่นกับค่าตัวที่เมืองไทยต่างกันเยอะไหมครับผม
ค่าตัวก็จะบวกขึ้นไปประมาณสองเท่า เพราะว่าค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายที่ที่ลูกค้าดูแลหมดสิบห้าตัวเพราะว่าค่าใช้จ่ายสูงมากเพราะว่าไฟ
อ่า
ค่าตั๋วแต่ละคนตกอยู่ประมาณสี่หมื่น
ค่าของชีพ อืม
ถ้าไปประเทศเดียวแต่นี่มันไหลไปแต่ละประเทศแต่ละประเทศมันเหมือนกับว่ามันก็สะสมการโหลดกระเป๋ามันไม่ได้เหมือนกับตรงไปที่ประเทศเดียวแล้วก็หยุดใช่ไหมครับแต่ละประเทศก็ก็จะต้องโหลดกระเป๋า
อ่า อืมอืม
สองหมื่น สามหมื่น ไทยอยู่แล้ว
อืมแสดงว่าค่าออกค่าเจ้าภาพแต่ละที่ที่ออกให้ก็คือเกือบจะเท่ากับค่าโชว์ของลำไย
นะครับ ใช่ครับผมก็เป็นสองเท่าเป็นเกือบสามเท่าเลยครับเพราะว่าค่าตัวระเบียก็ไปบวกไปอีกสองเป็นสองเท่า
อ่ะอย่างการการไปโชว์ครั้งนี้มันประสบความสำเร็จสำหรับเรากับตัวลำไยกับค่ายเรายังไง
มันเป็นความภูมิใจที่ว่าในวันนี้เราเหมือนกับว่า เรามีกระแสแล้วก็การยอมรับมันเบอร์ไวมากขึ้นเหมือนกับตอนที่เราดังตอนที่เป็นสาวขาเลาะแปดปีที่ผ่านมาเราคิดว่าเราดังในไทยหรือเราเราก็ยังทัวร์คอนเสิร์ตจนไม่มีวันพักผ่อนเหมือนกันการรับงานวันละสองสามงาน ตั้งแต่ดังมาก็อยู่ใน
อืม
ในในลูปนี้อยู่แล้วในความเป็นปกติอยู่แล้วแต่พอเหมือนกับโซเชียลที่น้องอ่ามาในกระแสตอนที่น้องร้องเพลง ยายแลมเอิ้นอ้ายไหนเด้อย่ำเธอมีแหงชอบไหมหรือว่าเชฟบะอะไรประมาณนี้แล้วก็มีแดนชาย เข้ามาแจมด้วยมันทำให้เหมือนกับโชว์ของน้องมันดูมีมีอะไรที่ว้าวขึ้น
อ่า
แล้วพอทีนี้เหมือนกับว่ามันไม่ได้รอแต่ว่าเพลงลำไยมีเพลงอะไรดังเราก็ยังใช้เพลงเก่าที่เราเคยดังแต่มันเหมือนกับว่าผู้จ้างหรือผู้ที่เสพ งานของเรากลายเป็นการ ดูงานโชว์ของลำไยนะครับก็เป็นการเสพงานโชว์มากขึ้นครับ
อืมอืมอย่างอย่างตอนนี้ตารางหลายคนก็อยากจะถามอาจารย์หลายรอบเลยสามสิบวันไอ้หนึ่งเดือนมีสามสิบวันแต่งานลำไยมีสี่สิบงาน
สี่สิบงาน
ตรงนี้มันคือความประสงค์ยังไงคือตกลงกับลำไยไงหรือว่าใครเป็นคนเลือกงานครับ
ก็ในเมื่อ demand supply ผู้ซื้อต้องการซื้อผู้ขายต้องการขายก็ถามน้องลำไยแล้วก็แดนเซอร์ทุกคนคนขับรถ
ความต้องการ
ทุกคนว่ามีความจำเป็นต้องใช้เงินไหมและมีความจำเป็นต้อง
ร้อนเงินไหม
รีบเก็บเกี่ยวหรือว่ารับงานวันละงานหรือว่าเดือนหนึ่งพักสองงานหรือห้างานก็ได้แต่ทุกคนบอกว่าอาจารย์คะหนูอยากหมดบ้านหนูอยากหมดรถลำไยโอเคไหมลำไยไหวไหมคือทุกคนพร้อมที่จะดมยาดมแล้วขึ้นเวทีแล้วก็พร้อมที่จะสลบบนเวทีแล้วก็ค่อยมาดูดยาดมดมยาดมกันข้างล่างก็
เออ อ่ะ อ่ะ แต่อาจารย์รู้สึกไงมันดราม่ามันจะมาถึงเราว่าอาจารย์เป็นคนอัดงานเยอะเกินไปทั้งที่รู้สึกว่าทุกคนร้อนเงินหมดไม่ใช่เราคนเดียว
ก็ไหว ไม่ไม่ไม่คือถามทุกคนว่าในเมื่อจังหวะที่มันมาพอดี โบรกเกอร์หรือผู้จัดงานไม่ว่าจะเป็นสายผับหรืองานวัดหรืองานอีเวนต์คือเราก็พยายามที่จะบอกว่ามันทำเวลาไม่ได้จริงๆนะครับคือเชียงใหม่เออเชียงรายจะไปขอนแก่นอย่างเงี้ยครับก็คือพยายามที่จะ ตัดคิวบางทีพัทลุงไปกำแพงเพชรอย่างเงี้ยสุราษฎร์ไป สุโขทัยอย่างเงี้ยพยายามที่จะต่อเครื่อง run เครื่อง run เครื่องคนที่ซื้อตั๋วก็ต้องทำหน้าที่ในการซื้อตั๋วถามว่าลำไยไหวไหม ลำไยทุกๆวันนี้เต้นมาเก้าปีก็ยังไม่มีตะคริวกินขาหรือว่าไหวไหมน้องไหวค่ะอาจารย์ ไม่ไม่ต้องไปรอขึ้นเครื่องหกโมงเช้าหนูพร้อมที่จะเดินทางตั้งแต่หกโมงเออหกทุ่มแล้วก็ไปสว่างที่กรุงเทพ
อืม อืม
สมมุติว่ามาจากสุราษฎร์วิ่งมาแปดชั่วโมงก็มาเปลี่ยนคนขับรถที่กรุงเทพแล้วไปต่อที่สุโขทัยคือทุกคนพร้อมที่จะทำงานหมดทุกคนกระหายกับกระแส
อ่า
เพราะคิดว่าอาจารย์บอกว่าวันนี้เรามีกระแสมีคนรักมีคนปลื้มเขารอเราอยู่หน้าเวทีคนจัดงานเขาอยากได้งานเราไปงานใหญ่ๆของจังหวัดถ้าเราจะไม่ไปวันนี้ เราก็จะหลุดจากป้ายใหญ่ๆนะ
อืมอืม
มันโปรไฟล์อาจารย์ไม่ได้สามารถที่จะสร้างให้กับ เราทุกคนที่อยากดังในวันพรุ่งนี้หรืออีกสามเดือนข้างหน้าแล้วค่อยมาดังใหม่
อืม
อาจารย์ก็ได้แค่อวยได้แค่เชียร์ในระยะที่อันนั้นมีกระแส แล้วตลาดมันว่างในจังหวะนี้เราควรที่จะรีบต่อยอดไหมอ่าไม่ใช่ว่าเราโลภหรือว่าเราอยากจะไปเสี่ยงภัยบนท้องถนน ผมไม่ได้นอนตั้งแต่ลูกยังไม่ได้กลับห้องพักนี่ผมก็ไม่กล้านอน
อ่า
ผมก็ต้องตาโหลตาโกนตาขอบตาดำเพื่อที่จะรอโพสต์งานหรือว่าการ พี อาร์ เนี่ยส่วนมากเขาจะ โฟกัสมาที่จอประจักษ์ชัยบางทีน้องก็ไม่ได้เล่นเฟซเองก็ต้องให้แอดมินเล่นเป็นเพจสำรองอะไรเงี้ยผมก็ต้องเป็นคนขยี้เพราะว่าในห้างแต่ละค่ายก็ต้องรักษา
อ่า
Branding ของตัวเองนะครับรักษา product คือคือนักร้องก็คือสินค้านักร้องก็คือ product ศิลปินไม่ไม่โพสต์เราก็ต้องมาโพสต์เพื่อที่จะต่อยอดองค์กรให้ให้เราอยู่ในกระแส
แสดงว่ายืนยันว่าเราแม้จะอยู่หลังบ้านแต่เราก็นอนหลับพร้อมกับนักร้อง
ตลอด นอนหลับพร้อมกับนักร้องครับผมหนึ่งคนปลอดภัยไหมทุกคนรถห้าหกคันเข้าที่พักเรียบร้อยนะอย่าขับแซงคนปืดปาด ต้องติดเบอร์โทรไว้ด้านหลังใครแซงขับรถน่าเกลียดโทรได้เลยทุกค่ำคืนต้องพะวงเรื่องเหล่านี้
อ่ะ อ่ะเป็นไงเรื่องความปลอดภัยการเดินทางเพราะค่อนข้างที่มันจะคนละที่คนละอะไรเงี้ยตรงนี้เราย้ำยังไงกับ
ใช่ ก็พยายามเช็ค จี พี เอส ว่าไปเป็นกลุ่มเป็นฝูงไหมนะครับพยายามอย่าฉีกอย่างไปภาคใต้เงี้ยต้องไปเก็บของพร้อมกันแล้วก็ออกพร้อมกันไปที่ไหนที่มันสุ่มเสี่ยงหรือว่ารถเสียรถล้อหลุดล้ออะไรประมาณนี้ก็จะได้ช่วยกัน
อ่ะ
จะมีคนช่วย
อย่างหลายคนมองว่า อาจารย์มีแผนสองไหมถ้าลำไยไม่สามารถแสดงได้อะตรงนี้เรามีการเตรียมไว้ไหมหรือว่า
ก็มีคิดไว้อยู่ครับก็คิดไว้ว่าถ้า มันคงจะเป็นตัวแทนไม่ได้หรอกเพราะบางทีเรารับงานคิวซ้อนกันเราก็ต้องหาเบอร์เบอร์ที่ใหญ่กว่าเราหรือเบอร์ที่ลูกค้า ต้องการในราคาที่ใกล้เคียงกันหรือว่ามีกระแสแรงกว่าเราเราก็ยอมที่จะ ซื้องานซื้อคิวไปชดเชยบางทีคิวซ้อนกันที่รับมาแล้วโบรกเกอร์ชนกันก็ต้องเคลียร์ก็ต้องไปลองซ่อมให้ก็พยายามเคลียร์ปัญหานะครับแผนสองก็ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นไม่มีใครคาดคิดหรอกครับแต่ว่าถ้าเกิดเหตุที่มันไม่คาดฝันก็ต้องมีการคืนมัดจำ ในป้ายในสัญญาก็สามารถที่จะบอกเลิกสัญญาได้ก่อนหนึ่งเดือนก่อนที่จะถึงวันงานก็อาจจะต้องแจ้งให้เขาเปลี่ยนป้ายอะไรประมาณนี้
แต่ถ้ามันเกิดขึ้นสมมติอุบิเหตุจริงๆเนี่ยเฉพาะหน้า
อุบิเหตุนี่คือในทางกฎหมายหรือในทางของ สังคมก็ให้อภัยอยู่แล้วถ้าป่วยจริงไม่ใช่ป่วยซื้อใบรับรองแพทย์แล้วมาบอกว่าป่วยหรือว่าขี้เกียจแล้วก็มาบอกว่าป่วยป่วยป่วยดราม่าขึ้นมามันก็จะไม่สง่างามคือก็จะ
อ่า
โบ๊ะแตกมาก็ไม่ดีก็เท่ากับว่าถ้าอะไรที่อยู่กับความจริงแล้วก็น้อมรับก็ขอโทษก็
แล้วใน part ของค่ายดูแลสุขภาพลำไยยังไงเพื่อที่จะให้โชว์ performance ทุกทีทุกเวที
ก็แก้ไข ก็ซื้อ ซุปไก่ให้บ้าง
โดบโดบเหรอ
โดบไก่บ้างครับผม
โดบตลอดเวลาอะไรอย่างนี้เหรอ
ก็ ก็ก็มีเครื่องดื่มชูกำลังที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์ดูก็เวลาเขาเหนื่อยๆก็ให้เขาดื่มบ้าง
เอาโดบเลยโดบเลยใช้จริงผู้ใช้จริง
โดบไปเลยครับก็ ยาดมก็มีแผนกยาดมนะแผนก
เออ
ดูว่าน้องเขาขาปั้นไหมเป็นตะคริวไหมก็
อ่ะ
มีมีครับพอลงจากเวทีก็ต้องอันนี้จริงๆครับเพราะว่า
ต้องมีนวดเหรอ
ต้องต้องมีนวดนิดนึงเพราะบางทีก็ต้องมีเอ็กซ์ไซส์บ้าง
อ่ะแสดงว่าพี่ไอ้อะไรนะพรีเซนเตอร์เข้าได้ถ้าแบบขาเป็นตะคริว
ขาเป็นตะคริวยังไม่เข้ามาครับยาดมก็ยังไม่เข้าแต่ว่าก็รออยู่
อ่า อ่า
เหมือน
อ่า
โฟกัสว่าเหมือนอาจารย์โฟกัสแต่ลำไยที่เป็นตัวหลักตัวยืนแต่แล้วก็
แล้วแล้วตัวอื่น
คือ อยากจะปั้นทุกเบอร์ครับทุกวันนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นยูกิน้องอาอายหรือว่าเป็นโชคนะครับหรือว่าดีคิตตี้อยู่ในเบอร์เบอร์หลักๆเบอร์ใหญ่ของเราแต่บางที แต่ละคนก็มีตัวตนมีกลุ่มลูกค้า ของแต่ละคนการในตลาดของลำไยมันเป็นตลาดที่ entertain มันก็เป็นการเสพงานที่มันก็กว้างขึ้น เวลาไปผับก็ อยากจะดูโชว์นะครับพร้อมที่จะขยับพร้อมที่จะโยกกันหรือยังอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็เลยไปอยู่ที่การแสดงที่ ลำไยเขาก็จะมีความดุดันในการเต้นโชว์เต้นอะไรเงี้ยแต่ยูกิเราก็กำลังจะ สร้าง character ให้น้องเป็นหมอลำที่เป็นนางเอกหมอลำที่เป็นดาราได้ด้วยตอนนี้ก็แสดงละครเล่นละครด้วยเป็นพรีเซนเตอร์ประมาณนี้ครับก็จะเหวี่ยงมาให้มันมาทับร่องกันถ้าไปดอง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 มากไปมันก็จะเหมือนกับเหมือนผมไม่มีศักยภาพในการคิดงานซึ่งบางทีผู้กำกับอ่ะมันก็คิดงานไม่เกินกันก่อนแล้วครับว่าคนนี้เป็นอินดี้แท้นะคนนี้กีตาร์โปร่งคนนี้เป็นสายเด้งสายเด้ามันก็อยู่ในการ entertain หมดแล้วครับไม่ไม่ไม่หนีจากกันเพียงแต่ว่าดวงจังหวะ การที่จะโฟกัสโดยโดยสื่อโซเชียลต่างๆดวงของนักร้องแต่ละคนก็ยังไม่มาพร้อมกันประมาณนี้
อ่ะสุดท้ายแล้วหลายคนมองถามว่าเมื่อไหร่ลำไยจะมีเพลงใหม่สักที
อ๋อลำไยมีเพลงใหม่ตลอดครับเป็นอ่าเป็นเพลงแบนบ้างแต่ว่าที่มันยังไม่โป้งเนี่ยเพราะว่าอ่ามันยังไม่โผล่เนี่ยเพราะว่าคิดเยอะมากครับเพราะว่ามันยังฟันเฟืองของการเดินทางของเพลงมันยังทำงานอยู่ยายแรมมันยังทำงานอยู่เออได้เนี่ยเธอย่ำเธอไม่แหงเชฟบะบางทีเนี่ยตอนนี้การที่จะมาสื่อโซเชียลเนี่ยการมองเห็นมัน การมองเห็นมันอ่าการมองเห็นมันอาจจะ ไม่ไม่ค่อยเต็มที่
อ๋อคือมีแต่ว่าแบบช่องทางอาจจะ
นะครับ มีครับการช่องทางการมองเห็นการรับรู้มันหายไปไม่เหมือนกับช่วงบุกเบิกก็ตอนนี้แต่ละค่ายเพลงก็ต่อสู้กับการมองเห็นถ้าไม่ใช่นักร้องที่มีต้นทุนมี
ได้รับความนิยมอาจจะยังไม่เท่ากับ
เอฟ ซี จริงๆก็จะยากอยู่เราก็ทำเพลงครับวันนี้เราก็ทำกับพี่ก๊อฟฟักกิ้งฮีโร่ลำไยเพิ่งไปใส่เสียงมานะครับก็มีหลายแล้วก็จะวันนี้ก็คุยกับน้องเบส ลำไยก็จะ The Best ก็เท่ากับว่าปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดของลำไยก็จะ featuring กับ น้องเบสคำสิงเพิ่งวางสายไปเมื่อสักครู่นี้แล้วก็จะมีโปรเจกต์เดือนมกราก็จะมีกับน้องยดา สืบสันดานก็จะเป็นโปรเจกต์ featuring กันเป็นเพลง modern modern ขึ้น
ตอนนี้คิวไปถึงไหนแล้วครับคิวลำไย
คิวตอนนี้สิ้นปีธันวาแล้วสำหรับคิวแรกสี่ทุ่มครึ่งถึงหกทุ่มแต่ว่า สิบแปดนาฬิกาถึงสามทุ่มหรือตีหนึ่งถึงตีสองครึ่งยังมีอยู่หรือว่าตีสองถึงตีสี่ยังเหลือก็โดยเฉลี่ยวันละสองถึงสามงานถ้าต่ำกว่าสองงานถือว่าต่ำกว่ามาตรฐาน
เออโอเค
เรื่องยูกิ
อันนี้เป็นไม่อันนี้เป็นเจ้าของค่ายหรือว่าทำการตลาดหรือเป็น
แค่เรื่องยูกิอ่ะ ถามถามเรื่องยูกิหน่อยค่ะสุขภาพน้องเป็นไงบ้างคะพร้อม
เออ
ยูกิสุขภาพดีแล้วเพราะว่าหลังจากที่
ที่จะ
เช็คกำลังใจแล้วก็ถามทางครอบครัวว่าตกลง เดินต่อ หรือจะป่วยเป็นโรคแม่พุ่มพวงหรือจะเป็น อะไรนะนิกนิกอ่ะ เป็นซึมเศร้าอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายน้องก็เหมือนมีแรง แรงบันดาลใจอยากมีอยากเด่นอยากดังอยากเป็นอยากได้ก็ถามแค่นี้ว่าถ้าพร้อมที่จะให้ไหทองคำผลักดันก็ต้องสู่เข้าสู่กระบวนการ development artist เพื่อพัฒนาศิลปินอย่างเต็มรูปแบบในส่วนของผู้ติดตามพ่อแม่ก็ให้กำลังใจหรือว่าผู้ติดตามต่างๆผู้จัดการส่วนตัวก็ต้องมาละลายพฤติกรรมให้เข้าสู่กระบวนการสร้างอย่างเต็มตัวให้
แปลว่าก่อนหน้านั้นเคยมีปัญหาผิดใจเลย
ก็อาจไม่ได้มี
เหมือนโพสเหมือนเมีย ในห้างโพสต์หน่อย
ไม่ อาจจะมีในความที่ว่าความเป็นมืออาชีพเนี่ยมันต้องพอ
ไม่เข้าใจกัน
turn pro แล้วจะมางองแงงจะมา อ่ากระซอกกระแสะหรืออะไรนี้ไม่ได้คือเวลาเรารับงานเนี่ยเรารับเต็มคืออยากดังนะผมมาเป็น mass แล้วไงคือแต่ก่อนผมเป็นอินดี้ก็จริงแต่ในเมื่อผม mass แล้วมหาชนแล้วผมทั่วไทยแล้วแบรนด์ผมแข็งแรงแล้วผมก็ต้องคัดสกรีนเฉพาะคนที่พร้อมที่จะที่จะทำงานแล้วก็พร้อมที่จะโตไปกับเราแต่ถ้าจะ ยังไม่เต็มร้อยเนี่ยมันมันวางคิวลำบากมันสร้างคนที่มาสร้างบุคลิกภาพให้มาเดินแบบนี้ให้มาเข้าสังคมแบบนี้อพอจ้างครูมาสอนในการพัฒนาบุคลิกภาพมันไม่ใช่แค่อยู่ใต้เวทีหมอลำ แล้วก็เสพแต่พฤติกรรมอยู่บนเวทีหมอลำแต่ก่อนผมก็เป็นหมอลำมาแต่ในเมื่อเราอยากจะเก่งเราก็ต้อง turn pro นะครับหมอลำเราก็เคยเป็นแต่เราอยากจะให้น้องเนี่ยก้าวไปสู่ความเป็นดาราด้วยนะครับเพราะว่าน้องมีโอกาสพัฒนาจากนางเอกหมอลำพี่ๆที่เคยประสบผลสำเร็จก็เคยพัฒนาจากนางเอกหมอลำแล้วก้าวไปสู่ความเป็น mass
แล้วอาจารย์ต้องมี การพูดคุยไหมคะพอกลับมาคุยกันครั้งนี้กำหนด
หรือว่าต้องมีกฎสำหรับน้องไหมครับว่า
บอกคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ต้องเข้ามาแบบ
ตอนนี้ดีครับตอนนี้ดีครับคุณพ่อคุณแม่ก็เปิด open ให้พวกเราทำงานเพราะว่าแม่ก็ทำแบรนด์สินค้าคุณพ่อก็ขับรถดูแลลูกเท่ากับให้กับเวลาไปกองละครก็ปล่อยให้กับไปผู้จัดการส่วนตัวน้องอีกคนหนึ่งไปก็ทำงานง่ายครับก็ถือว่าคือบางทีมันใหม่อ่ะความตกใจดังอ่ะดังมาในตอนนั้นดังมาจากการเป็นหมอลำเป็นนางเอกหมอลำสี่ปีเป็นรถแห่มา สองสาม ปีก็จริงแต่พอเข้าสู่กระบวนการสร้างความเป็นดาราความเป็นซูเปอร์สตาร์จากออร่าคุณจะจับเนี่ยพฤติกรรมของคนรอบข้างพฤติกรรมของผู้จัดการส่วนตัวก็ต้องมาบอกว่าทำยังไงให้ยิ้มทำยังไงจะมาหน้าหงิกหน้างอจะมาส่วนตัว private อย่างนี้ไม่ได้นะมันต้องพร้อมที่จะยิ้มหลังจากลงจากรถเรื่องส่วนตัวทิ้งไว้ในรถตู้เราไปสู้กันให้รถตู้ถ้าใครทะเลาะกันอะไรแต่ในหน้างานต้อง mass
อ่ะแล้วตอนนี้เราอาจารย์ให้กี่คะแนนนะสำหรับยูกิกับการที่เริ่มทำงานในวงการบันเทิงแบบ
ผมว่าน้องมาปีนี้น้องก็กลับกระแสมาแล้วครับหลังจากที่อาจจะแผ่วไปในช่วงสงกรานต์มาจนถึง
เป็นมืออาชีพ
สิงหาแต่พอได้พูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนก็ตั้งใจที่จะเดินต่อเพราะว่าศักยภาพน้องได้ทั้งนางงามก็ได้มีการกองประกวดนางงาม สองสาม จังหวัดที่จะติดต่อน้องไปเป็นมีตนะครับแต่เราก็ถามน้องว่าน้องพร้อมที่จะไปเวของการเป็นนางงามไหมแม่กับน้องก็บอกว่าไม่ถนัดก็เลยไปเวของการแสดงซึ่งตอนนี้ก็มีการเรียน acting เสริมแล้วก็รับละครหลายเรื่องสองสามเรื่องครับ
อาจารย์ต้องห้ามน้องมีความรักไหมคะหมายถึงว่าต้องโฟกัสงานอย่างเดียวเรื่องฟงเรื่องแฟนนั้นเรื่องส่วนตัว
กับเรื่องส่วนตัว
อ๋อก็พยายามบอกเรื่องพงเรื่องแฟนก็ถ้าถ้าดังสุดๆถ้าดังแล้วอยู่ตัวดังแล้ว ไม่แคร์สื่อไม่แคร์ เอฟ ซี ก็อันนั้นสุดแล้วแต่วาสนาตอนนี้ผมมาถึงจุดที่ อะไรก็ได้เพราะว่าผมถือว่าผมผมมาไกลแล้วอยากได้ดีก็คิดเอา อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนบางทีขนาดอยู่ด้วยกันมา ยี่สิบสามสิบ ปียังเลิกกันได้การสร้างนักร้องหรือคนดังผมก็เหมือนพี่ๆสื่อมวลชนเห็นมาเยอะสุดท้ายก็มาตายน้ำตื้นก็เอวังด้วยประการฉะนั้น
โอเคขอบคุณครับ
จบ
จบโอเคขอบคุณครับอาจารย์อินเสิร์ตครับ
ค่ะ
โอเคค่ะ
เอวัง เอ
สาธุ
ขอบคุณ
นายห้างคะ